ข้อ 2 รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาว 6.5 เซนติเมตร 10 เซนติเมตร และ 6.5 เซนติเมตร เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด เพราะเหตุใด รูปสามเหลี่ยมมี 3 ด้านมีความยาว 6.5 เซนติเมตร 10 เซนติเมตร และ 6.5 เซนติเมตร มีด้านที่ยาวเท่ากันกี่ด้านคะ 2 ด้านก็คือยาว 6.5 เซนติเมตร และก็ยาว 6.5 เซนติเมตร รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากัน 2 ด้าน เรียกว่า รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ข้อ 2 เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะอะไรคะ เพราะมีด้าน ยาวเท่ากัน กี่ด้านคะ 2 ด้าน ข้อ 2 รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาว 6.5 เซนติเมตร 10 เซนติเมตร และ 6.5 เซนติเมตร เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะมีด้านยาวเท่ากัน 2 ด้าน อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ